ขอโทษครับพูดผิดเซ็นเซอร์นิดหนึ่ง นะพลพรรคนะครับพลพรรคเสื้อเหลืองตรงนี้ด้วยนะครับ และพลพรรคเสื้อฟ้าด้วย โอ้ นี่ น้ำเงินเหรอเอ้ยเดี๋ยว อ๋อเป็นฟ้าเข้มไงครับนี่ นะสวัสดีนะครับตอนนี้ก็เป็น งานอะไรนะงานอย.นะครับนะ งาน อะไรนะเดี๋ยวขออ่านสคริปต์หนึ่งนะอ๋อนะอยู่ข้างหลังนี่งานพลพรรคฉลาดซื้อครับนี่เราก็ต้องใช้คำว่าพลพรรคเหมือนกันนะพลพรรคเสื้อน้ำเงินของน้องสิงโตแล้วก็พลพรรครัก Dew ของผมด้วยก็ขอบคุณมาก ตอนนี้ เว้ยมีสิ่งของมอบให้ปัจจัยทายทานเล็กน้อยขอรับนิดนึงนะครับผม ตอนนี้ผมมีอีกหนึ่งเพลงมาฝากนะครับ ตอนนี้มีอีกหนึ่งเพลงมาฝากอยากจะให้ทุกคน เดินทางไปกับเส้นทางนี้ของผมด้วยนะฮะทางเดินแห่งรักครับผม อันนี้ต้องช่วยกันร้องด้วยนะ ขยับกันได้ ยังคงเดินทางและยังคงเดินไป หาใคร บางคน ยังมีคนจริงใจ ผ่านเข้ามาในใจ สักคน และฉันก็เดินทางต่อไป ไม่พบไม่เจอใครอย่างนั้น แต่ฉันมั่นใจ ว่าเขานั้นมีตัวตน ยังเต็มใจที่จะตามค้นหา และปฏิเสธที่จะท้อใจ ยินดีที่จะเฝ้ารอ เพื่อเติมเต็มสิ่งที่หายไป ยังพอใจที่จะตามค้นหา ว่าคนที่ดีที่รักจริง อยู่ที่ไหน คอยที่จะเจอเขา แม้ไม่รู้เมื่อไหร่ อาจเป็นการเดินทางที่ไม่มีปลายทางให้เจอ สักที แต่ไม่เคยลังเล ที่จะเจอบางคน ที่ดี เพราะฉันเชื่อในทางเดินแห่งรัก สักคนจะนำทางให้ฉัน และฉันมั่น ใจ ว่าเขานั้นมีตัวตน ยังตั้งใจที่จะตามค้นหา และปฏิเสธที่จะท้อใจ ยินดีที่จะเฝ้ารอ เพื่อเติมเต็มสิ่งที่หายไป ยังพอใจที่จะตามค้นหา ว่าคนดีๆที่ไม่รักจริง อยู่ที่ไหน พอที่จะเจอเขา แม้ ไม่รู้เมื่อไหร่